สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่างเส้นตะหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
เอาคือสวัสดีหลายรอบแท้
ว่าค่ะเมื่อกี้อันโมคะ
มีสามสองเด้
หมูค่ะ
เด้อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมมยี่สิบวินี่สวัสดีค่ะอย่างเดียวเลยยี่สิบวินี่
เออ
วันนี้นะคะ เราก็จะไปขี่รถ
ไปค่ะ คนหน่อยขี่ดื้อค่ะ ขี่รถ
โอ๊ย
เล่นอีกเดียว
นวด เดี๋ยวรถอันนี้มาจากบ้านดีกว่า ไปทายขี้เล่น
บ่
โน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 
จะว่าขี่เล่นเอาไว้แต่ขี่อยู่ดม
หนูจะเอามาไว้ไหน
ไม่ เอาไว้ดม
โอ้ยบ่ได้หนู
เอาเป็นยังค่ะ
หายตัว
เสียบ่
มัน
กระ
มัน
กระเทยเขาสิยืมใส่หลายมันสิห่างก่อนได้ใส่
ค่ะ อยากแบนวะนี่
รับน้ำหนักได้บ่แบบนี้เอ้า
ผู้ใดหนักกว่ากัน
ไอ้แพงหนักกว่าล่ะ
นู่นนะสี่สิบ
ไอ้แพงมานั่งข้างหลัง
สอง มา
ป้านะเท่าไหร่
ครับดีๆเด้อรถเพิ่นพนาคาซีด
โอ้ย
นั่นอะไรก่อน
ห้าสิบ
เอากระเบื้องส่วนสูงเพิ่นติล่ะ
บอเพิ่นบอกว่าอันอ้ายนักกว่าแหม่
เดี๋ยวหนูขี่กลับมาแป๊บนึง ไป
แล้วน้ำก้นติบัดเนี่ยเออเออเออสายชาติสีเฮียเด้ออยู่ดาก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเดี๋ยวหนูขี่มาหาพี่แพ้
ไปแล้วไปแล้ว เพิ่นมักอยากขี่เล่นรถไฟฟ้านี่ เห็นบ่ได้ขอขี่ตลอด เออเออชนจนจนแตกตึม <laughs> โอ้โห
พี่แม่นเป็นตาย่าน
นึกว่ามันสิยกล้อแล้วได้บ่หันนี่
เอาฟุกล่ะ
นั่งทับอีหยังอยู่ดากนั่นน่ะเฮียเด้อนั่น
อุ้ยคุณเจตัวนี้
ไอ้แพงออกก่อน
เออสายชาร์จอยู่อีก โอ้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 รถมารถมารถมา
มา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 
สายชาร์จโอ้
มันสิเป็นแนวอื่นก่อนเด้
ข้างหน้ามันกับปองไงวางไหนบ่เออนั่นเฮียอีกซะ
โอ๊ยมาพี่แพ็คขอบคุณค่ะ
ไปเออเออหงายหลัง
เอ้ยอย่าฟ้าโอ้โทษทำ จอบแต่สิบิดได้เดี๋ยวนี้
มา
อุ้ย ไปขี่ไปทางหยาพุ่น
ฮะ
ไปทางหยาพุ่นไปขี่รถเอาอุ้ยอุ้ยไม่ต้อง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 กลับไปก่อน
ฮะจม ได้แล้วไม่ได้มาทางนี้
กลับไปทางเก่าฟ้าฟ้าอย่าไป
บ่ได้มาสิอ้อม
โอ้ มันอันนี้เอออุ้ยอุ้ยอหย่างเฮียอีก กุญแจห้องฟ้า
นี่ไส
โอ้ยจะนี่สิรอดปะนี่
เพิ่นสิได้ด่าเอาเด้
ขอบคุณค่ะ เป็นกระเลิกกระเริงเนาะ
มาเนี่ย
ขี่ไปหาอันฟุกรถฟุกได้นี่เอาไปให้ฟุก
อยู่ไสพู
ข้างหน้าเอ้ยเอ้ยระวังแน่ระวังแน่ฉันจะตกรถ
เอาว่าหนูว่าหาแต่พอ
นี่นะคะทุกคน
โอ้ยเดี๋ยวก็เขาซี่รถ
นี่ละบอ
มันจะเข้าซี่รถหนู ฮัลโหล
รอดปะนี่
บ่เป็นตาอีเลีย
ไป ไอ้ฟุกเด้
นางว่านางไปเอาของแล้วจะยิ่งมองพัสดุ
ไปก่อนนะคะ
นี่เดนี่เด
มาเลยค่ะ
อ๋อมาเอาอันปีกนกโอ้ยหยังก็ขนเอาขนเอาหยังอะจอกัน มาเราไปส่ง จะย่างไปจังใดอะ อุ้ยปีกคืออุ้ยเผยแพร่ได้บ่นี่ ปีกก็สวยแท้ไปไป
บ่ได้บ่ได้ยายายา
เอา
มันไปอยู่แล้ว
ไป เอาให้เอารถไปคืนแม่เนาะ
ฉันไปขึ้นรถไป
บอ
เฮาน่ะลง
เอาไปได้อยู่บ่ฟุกจักรอบ
เดี๋ยวมันขึ้นรถไปเดี๋ยวมาถือช่วยหน่อยเร็ว
นี่ มันคือเหีย
อันนี้เข้ากล้องได้
ไหน
เปิดตัวแล้ว
แมนบอ
เปิดแล้ว
มาฉันสิพาไป
พาทำไปเหรอ
แมน
เอามาหาฟาเด้อ
โอเคบอบอขับเดี๋ยวยางมาหา แล้วก็ไปมีรถแม่เพื่อนแม่ใหญ่บ่ค่อยอยากขี่รถแม่อยู่อันนั้นน่ะ
มาใส่เฮาเดี๋ยววะ
เสร็จยังครับ สิไปส่งเพื่อนเอ้ย
เจส้มไข่พะนา
มันไม่หมดมาเอาสองรอบได้ไหม
ชีวิตส้มไข่พะนามือนี่
สองรอบได้บอเธอ
มึงเบิดปะ
มันบอเบิด
บ่เบิดอีกคือก็
มา
เบิร์ดเนี่ยอีกสองปีน่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยช่วยเนี่ย
ไปกันเดินมาไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ มานี่สิไปไหน
เอ้ยระวังกูถือกันเด้อ
จ้า
หนึ่งสองสามไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเอารอบสองนะคะ
ไปเร็วๆจากกล้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้านนู้น
ยังน้ำหาเด็กน้อยสองคนนี่จะมันเมื่อยอีหลี
แพงเหรอผ้าละมึนๆเด้
เจะของติ
ไอ้แพงเหรอผ้าละมึนๆค่ะ
แม่นบ่
แม่น
ความจริงบ่
ความจริง
หนูมันแหงคึมมันสิเปียงลงนี่แล้ว
อืม
หอดบ่เนาะโอ้ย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 
นี่ก็คือถ่ายอยู่นี่นะพี่
เอ้าถ่ายอยู่นี่ล่ะ ยืนทาเอื้อยแล้วล่าสุด
ก็เลี้ยวแจ้งเข้าลูกๆทีมงานน้องๆไม่เลยเด้อเดี๋ยวพ่อจะพาอะไรสดคือเก่าห้องตะกี้ร้องเพลงร้องเล่นเต้นรำเหมือนเดิมเลย
ได้ค่ะ
บอกสู้ฟังได้เป็นเด้
พ่อโอจะพาไลฟ์สด
ม่วนบ่ค่ะ
สนุก
แม่
พ่อสิคนคีย์บอร์ดมา
แม่เครื่องเสียง
พ่อจะคนคีย์บอร์ดคนใหม่มา
แล้วก็ร้องเล่นเต้นรำแบบ
แม่
ใช่
คล้ายๆกิจกรรมแมวล่าน่ะคล้ายๆกันนะ
สนุก เอ่อ
feel แบบนั้นเลย
เออประมาณนี้
หนูขอหนูขอข้องไม่ตัวหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ได้บ่ต้องห่วง
พ่อปีนี้มีไมค์ให้หนูหรือเปล่า
ได้ได้ต่อไม่ไปได้หลายตัว
สิร้องเพลงเหรอ
พ่อเรียนตลก
โอ้แต่เหลียวจะลองเถอะ
แน่
สาวน้อยเสียงไหล
พ่อ น้อยใจยังน้อยอ่ะ
อืม
อืม
เอาขึ้นนานมากเลย
อย่าให้ติต้นหลิวร้องเด้อสันมักกี้ว่า
เอา พี่มอกกี้อีกแล้ว
แม่นอยู่มักกี้คืออยู่
หนูร้องเพราะจะตาย
ให้เต้นซื่อๆสา
เอาถามน้องดูสิ หนูร้องเพราะนะ
อืมร้องเพราะหรือเพราะอะไรถึงร้อง
ขอบคุณพี่หลิวครับ
กล้องไหนตรงนี้
ใช่
ไปค่ะ
ไป
ต้นหลิวนักร้อง
อุ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์รีบหนี้
เลี้ยวเข้าไป
นี่บอก
เฮียรถแห่สองคัน
นี่ไงไป มาโทรศัพท์ไป เราจะไปส่งเพื่อนนะคะ เพื่อนมาเอา คุณนุก
เปิดตัวแล้วนะครับ มีตัวนี้นะครับ เปิดตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยไทยเอวีเข่าละครคายอ่อมีตัวนี้ เขาละคร
อ๋ออันอันใหม่แม่นบ่
แม่นี่นะตัวนี้นะเขาคายอ่อไม่ได้ไหมอ่ะ ตั้งนั่นน่ะ
เอามานี่ตั้งนี่ฉันหนีบให้ มันหนีบจังไหนวะ
ฮัลโหล
เอามาหมดเลย
หนูแล้วไป
ยังครับ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ พี่น้องเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะเอาของไปไว้แล้วก็จะซ้อมเต้นแล้วค่ะ บ๊ายบายว้าย.